บาปกรรมมันมีตอนลดน้ำหนักแต่ต้องกินให้รู้จักเพราะว่ามันแซ่บ วันนี้ครัวบันนี่ชวนทำยำวุ้นเส้นหมูยอหมูสับเครื่องแน่นมากๆเลยจ้า โรยถั่วคั่วเองหอมๆกรุบๆเข้ากันกับน้ำยำดีสุดๆเลยจ้า เดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องกันเลย หมูสับจ้าแบบว่าแน่นๆจุกๆลุกไม่ขึ้นกันเลยทีเดียว หมูยอจ้า ทั้งเด้งทั้งเนื้อแน่นทั้งกรอบสุดๆเลย เป็นหมูยอพริกไทยดำนี่เป็นไง ทั้งหมูทั้งหมูยอแน่นๆอ่ะ เอาวุ้นเส้นนะจ๊ะมาลวกเลย แหม น้ำหมูนะจะซึมเข้าไปในวุ้นเส้นนะ เอาไปเข้ากับน้ำยำนะ อร่อยมาก น้ำตาลทรายจ้า ใส่ไปเลยหนึ่งช้อน แล้วก็น้ำปลานะจ๊ะ หนึ่งทัพพี น้ำกระเทียมดอง หนึ่งทัพพีจ้า คนเลยจ้ะ น้ำมะนาวนะจ๊ะ ใส่สองลูกเลยจ้า ชอบแบบเปรี้ยวเปรี้ยวฉ่ำๆ อ่ะ ใส่พริกแบบซอยลงไปด้วย แล้วก็ใส่แบบพริกแบบปั่นลงไปด้วย อ่ะ ผนวกความแซ่บพร้อมความสวยงาม อ่า ใส่ลงไปเลยจ้ะ ทั้งวุ้นเส้น ทั้งหมูยอและหมูสับจ้ามะเขือเทศนะจ๊ะ แล้วก็ขึ้นช่ายจ้า หอมแดงจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากันสักทีหนึ่งก่อน ถั่วลิสงคั่วนะคะ กรุบกรอบหอมหอม แหม คนเลยค่ะ ให้เข้ากัน แซ่บเวอร์ เป็นไงคะ ทั้งเครื่องแน่น ทั้งหมูยอ ทั้งหมูสับ คือบอกเลยว่าแน่นจุก ครัวบันนี่ชื่อนี้มีแต่ยำแซ่บ หมูยอแน่นแน่นเด้งๆเต็มคำ พร้อมวุ้นเส้นที่อุดมไปด้วยหมูสับ บอกเลยว่ามันแน่นมากเลยอ่ะ อื้อหือ เต็มคำสุดๆเลยจ้า นี่